สวัสดีครับวันนี้พบกับจ้องจ้างเจ๊กคาร์บอนกระบี่นะครับวันนี้เราจะมาดูรถเชงครับกันอีกหนึ่งคันนะครับของน้องบ่าวนะครับ เจ้าของรถกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกายครับ
เดี๋ยวผมจะแตะลิงก์ใต้อ่าลิงก์เฟซไว้ตรงนี้นะครับผม ครับมาชมรถกันเลยนะครับ มาดูจุดหน้ากันก่อนก็ได้ นี่จุดหน้า มีอะไรบ้างครับ
หน้าเดิมยังจานเจาะ แล้วก็
จานเจาะ
น็อตครับ
มีราคาเท่าไหร่ครับ
จานเจาะนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาท
ครับ น็อตกี่ตัวร้อยครับ
สี่ตัวร้อยใช่ไหม ก็ ก็ท่อครับ
ก็นี้อ่า ซื้อมาสองร้อยบาทครับ
ซื้อมาสองร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ไอโชว์อะครับ
โจ้สามร้อยบาทครับโจ้เดิม
โชว์เดิมใช่ไหม
ครับ
โอเค
แล้วก็น็อต น็อตนี้ สองตัวร้อยห้าสิบบาทครับ
สองตัวร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม กรอบป้ายทะเบียนครับ
ว่าทะเบียนนี้ อ่าเพื่อนก็สั่งมาแล้วก็เพื่อนก็ให้ครับ
โอเคครับ โอ้รถไกลอะครับ รถไกลครับ รถไกลครับ
ไม่รู้เด็กมีแต่
อาร์มครับ อาร์มเยอะ
อาร์มนี่
ก่ออะไรครับ
อาร์มย่นอาร์มย่นหนุ่ยครับพันสองร้อยครับ
หน่วยพันสองร้อยใช่ไหม
ครับ
แล้วสเตอร์เท่าไหร่ครับ
สเตอร์ยี่สิบเก้าครับ
สเตอร์ยี่สิบเก้าข้างหน้าครับ
ข้างหน้าสิบสี่ครับ
ข้างหน้าสิบสี่ใช่ไหมครับ ในเครื่องรั่วอะไรครับ
แล้วเครื่องมาก่อนหน้าสิบมิลตอนนี้ตามกับลูกเดิมครับ
กับกับลูกเดิมเนี่ย
ครับ
ในสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยครับ พอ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 
ตามมันด่วนครับ
ครับ
ตัวละ
ฝากชื่อเฟซอีกสักตีสักตีก่อนครับ
ชื่อกายครับ
โอเคครับ ฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ